สวัสดีพี่น้องที่รัก พิธีการที่ออกมาจากใจ ย่อมเป็นพิธีการที่เที่ยงแท้ คนที่ดำเนินชีวิตอย่างซื่อๆ เป็นแค่คนธรรมดา ที่ซื่อตรงจริงใจกับทุกสิ่ง ไม่ว่าเขาจะอยู่กับใคร หรือทำอะไร เขาก็เป็นคนตรงไปตรงมา พูดจริง ทำจริง ไปเสียหมดทุกอย่าง ไม่ว่าเรื่องเล็ก เรื่องใหญ่ ไม่ว่าเรื่องภายนอกหรือภายในใจ ภาษาอังกฤษเรียกว่าเป็นคนมี integrity ข้างนอก ข้างในตรงกัน เป็นคนที่เหมือนกันหมด ทั้งข้างนอก ข้างใน ดีสมบูรณ์ครบ ทั้งกาย ทั้งใจ ทั้งความนึกคิด ความเชื่อ และหลักในการดำเนินชีวิต เป็นคนซื่อตรง มีคุณธรรม มั่นคง เสมอต้น เสมอปลาย ไม่ยอมอ่อนข้อให้กับความไม่ถูกต้องใดๆทั้งสิ้น ทำอะไรก็เด็ดเดี่ยว จริงจัง ไม่มีความเป็นคนหน้าไหว้หลังหลอกอยู่ในตนเลย หากมีสิ่งใดที่เขาเห็นว่าขัดต่อมโนธรรมความถูกต้องแล้วแล้วก็ เขาจะไม่ยอมคล้อยตามอย่างเด็ดขาด คนแบบนี้ไม่ค่อยมีให้เห็นในโลก สักกี่คนหรอกนะพี่น้อง และส่วนใหญ่ คนพวกนี้นะ ก็มักจะถูกคนอื่นเขาเหยียบย่ำทำร้ายเอาได้ง่ายๆ พี่น้องที่รัก สำหรับคนที่เข้าใจอะไรดีๆในชีวิต เขาจะสามารถพูดได้ว่า ชีวิตคนทั้งหมด ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ ล้วนเป็นพิธีการ liturgy liturgy ทั้งสิ้น ไม่ว่าชาวนาจะปลูกข้าว คนจะรักป่า มีใจผูกพันกับต้นไม้ ภูเขา แม่น้ำ ลำธาร พวกเขาให้ความเคารพสิ่งสร้างทุกอย่าง หรือการมีวัฒนธรรมในชนเผ่า เชื้อชาติใดๆ การให้ความเคารพชีวิต การอยู่ร่วมกันในหมู่บ้าน อย่างถ้อยทีถ้อยอาศัย ระเบียบการดำรงชีวิตในครอบครัว แม้กระทั่งคำทักทายในขณะเดินผ่านกัน มารยาททั่วไป การกินการอยู่ การจัดโต๊ะอาหารสำรับกับข้าว การไปเยี่ยมเยียนกันและกัน การไปช่วยงานศพ งานแต่ง วันตรุษ วันศาสตร์ การชวนกันไปทานข้าว การซื้อของขวัญให้กัน พี่น้องที่รัก ทุกเรื่องในชีวิตคนนั่นแหละ เป็นพิธีกรรม เป็นพิธีการ เป็นลิเตอร์จี แม้แต่กิจการของสิ่งมีชีวิตอื่นด้วยนะพี่น้อง เช่น ต้นไม้ใบหญ้า ภูเขา แม่น้ำลำธาร สรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่ต่างก็มีการกระทำของตนออกมาจากตัว นั่นล้วนเป็นพิธีการที่สิ่งสร้างได้แสดงออกต่อโลกทั้งมวลนั่นเองพี่น้อง ทุกอย่างที่คนและไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ทำออกมาจากใจข้างใน ล้วนเป็นพิธีการที่สื่อความหมายอย่างจริงใจของคนที่มีต่อผู้คนและสิ่งทั้งหลายในโลกนี้ อย่างให้ความเคารพ หาใช่กิจการที่ทำทำกันพอเป็นพิธีที่ไม่มีความหมายลึกซึ้งจริงใจอย่างใดไม่ เพราะฉะนั้นนะพี่น้องสำหรับคนที่มีความซื่อตรงจริงใจอย่างแท้จริง เขาจึงไม่ทำอะไรไม่ว่ากับใครหรือสิ่งใดเรื่องใดก็แล้วแต่ แค่พอเป็นพิธีหรือทำอย่างขอไปที แต่เขาจะกระทำกิจการภายนอกทั้งหมดในชีวิตของเขาให้สื่อเข้าไปถึงจิตใจที่อยู่ภายในของเขาอย่างแท้จริง เขาจะไม่ทำอะไรเพียงเพราะคนอื่นบอกให้เขาทำเท่านั้น เขาจะไม่ทำอะไรเพียงเพื่อให้คนอื่นสบายใจรู้สึกดีเท่านั้น โดยที่เขาไม่รู้สึกอย่างนั้นจริงๆ และเขาจะไม่ทำอะไรเพื่อให้คนอื่นชื่นชมว่าเขาเป็นคนดี โดยที่จริงๆเขาไม่ได้รู้สึกดีในสิ่งที่เขาทำลงไป พี่น้องที่รัก นี่แหละ ชาวยิวจึงประกอบพิธีการภายนอก เพื่อแสดงถึงความรู้สึกที่พวกเขามีกับพระเป็นเจ้า ที่พวกเขานับถือ พระเป็นเจ้าที่สอนให้พวกเขาอย่ากังวล กับชีวิตตน ไม่ว่าจะต้องเผชิญอุปสรรคมากมายเพียงใด จะมีคนไม่เข้าอกเข้าใจตามล่า คอยทำร้ายพวกเขาอย่างไร หรือชีวิตพวกเขาจะต้องเจอเรื่องร้ายๆหนักหนาสาหัสอย่างไร พวกเขาก็จะไม่ท้อใจกับชีวิตของพวกเขา พวกเขาจะไม่โกรธเกลียดผู้ใด พวกเขาจะรักชีวิตที่พระให้มา และจะรักเพื่อนพี่น้องของพวกเขาทุกคน แม้กระทั่งศัตรูของพวกเขา เพราะพวกเขารู้ดี ว่าพระเป็นเจ้าปรารถนาจะให้พวกเขารักกัน และพระองค์จะไม่ทรงทอดทิ้งพวกเขา พวกเขาจึงรักพระเป็นเจ้าพระองค์นี้ ที่สอนให้พวกเขาเป็นคนอย่างนี้ พวกเขาไม่เชื่อในพระเป็นเจ้าอื่น ที่สอนให้พวกเขารู้มากเอาเปรียบ แข่งดีแข่งเด่น และหวังแต่ความสำเร็จรุ่งเรือง จนไม่กล้าเผชิญกับปัญหาในชีวิตอย่างอดทน เพื่อที่จะรัก พระอื่นทั้งหลาย มีแต่จะสอนให้พวกเขากอบโกย โกรธแค้น เอารัดเอาเปรียบกันและกัน พระแบบนั้น พวกเขาไม่รู้สึกดีด้วยเลย พวกเขารักพระเป็นเจ้าของพวกเขามากกว่า พี่น้องที่รัก เพราะฉะนั้นสิ่งที่ชาวยิวจะกระทำ เป็นพิธีการภายนอกออกมานี้ ล้วนเป็นการแสดงออกที่มาจากใจภายในของพวกเขา ว่ารักและชื่นชมในคำสอนของพระอย่างนี้ทั้งสิ้น พวกเขาไม่ได้แค่ ทำพอเป็นพิธีอย่างนั้น พวกเขาจึงไม่จำเป็นต้องทำพิธีให้เอิกกระเริกเพื่ออวดใหญ่อวดโตอะไรอย่างคนอื่นที่เขาทำทำกัน คนอื่นที่พวกเขานับถือพระ ที่ใช้ไม่ได้เหล่านั้น พวกเขาประกอบพิธีการกันอย่างเอิกกระเริก พระของพวกเขา ไม่น่านับถือ เพราะสอนในสิ่งที่ไม่ดี และพิธีการที่พวกเขาทำ ก็ไม่ได้แสดงออกว่านับถือพระจริงจังอะไร การประกอบพิธีการของคนเหล่านั้น ไม่ได้แสดงออกว่านับถือพระของพวกเขาแต่อย่างใดเลย นอกจากจะทำเพื่ออวด ว่าตัวเองศรัทธาเหลือล้น และทำเพื่อหวังจะได้อะไรจากพระของพวกเขามากกว่า ลึกๆภายในใจของพวกเขา มีแต่หวังว่าจะได้อะไรตอบแทนเท่านั้น หาได้มีความจริงใจกับพระ หรือกับใครใดๆทั้งสิ้น แม้กระทั่งกับตัวเขาเองก็เถอะ พี่น้องที่รัก การกระทำของคนที่นับถือพระที่ไม่ได้สอนให้เขาเป็นคนดีเนี่ย ต่างจากพระของชาวยิวที่สอนแต่เรื่องดีๆนะพี่น้อง ไม่ได้ไปรู้มากเอาเปรียบ ไม่สนใจใครอย่างนั้น และพวกชาวยิวก็ไม่ได้ทำพิธีการภายนอกถวายพระ เพื่อหวังจะได้อะไรจากพระด้วย ตรงข้าม พวกเขามีแต่จะต้องเสียสละ อย่างที่พระบอกให้พวกเขาไปรักชีวิตที่ลำบาก และไปมีน้ำใจกับผู้คนเสียด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้น ชาวยิวประกอบพิธีการเพราะความศรัทธาจากใจภายใน ที่มีพระเป็นเจ้าที่บอกให้พวกเขาไปรักชีวิตตัวเองที่พระให้มา และให้ไปรักคนอื่น แม้ว่าเขาจะทำไม่ดีกับตัวแค่ไหนก็ตาม ไม่ได้มีอะไรเคลือบแฝงทั้งสิ้น มีแต่ความรู้สึกดีๆอย่างนี้เท่านั้น พี่น้องที่รัก นั่นแหละ พวกเราคริสตัง พวกเราเองก็รู้สึกอย่างนี้กับพระเหมือนกัน พวกเราถึงได้ศรัทธาที่จะมาวัด ศรัทธาที่จะสวดของเราทุกวัน อยากจะมาวัด อยากจะสวด สวดอย่างศรัทธา สวดอย่างมีความสุข พอสวดแล้ว พวกเราก็พยายามไปใช้ชีวิต ทำอย่างที่พระสอนพวกเราทุกวัน พ่อขอพระอวยพรนะพี่น้องนะ